มีใครยังมีความคิดแบบผิดๆอย่างนี้อยู่ไหมครับ ที่ว่าไม่มีสลิปเงินเดือน แล้วจะขอสินเชื่อไม่ผ่าน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสถาบันการเงินเขาก็ไม่ได้แคร์ในเรื่องสลิปเงินเดือนขนาดนั้น ก็นึกภาพเอาง่ายๆนะครับ พวกเจ้าสัวหรือว่าพวกนักธุรกิจเนี่ยเขาก็กู้เงินจากธนาคารเพื่อมาลงทุนกันเท่านั้น และที่สำคัญเขาไม่มีสลิปเงินเดือน ก็เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ สถาบันการเงินเนี่ยเขาไม่ได้สนใจสลิปเงินเดือนขนาดนั้น แต่สิ่งที่เขาสนใจเลยเนี่ยก็คือรายได้ของเราต่างหากล่ะ ซึ่งตัวสลิปเงินเดือนนี้นะครับ เป็นแค่ตัวให้ช่วยเราเนี่ยยืนยันว่าเราเนี่ยมีรายได้จริงและรายได้อยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มี เราก็แค่ใช้ statement แทน